สวัสดีครับ จากร้าน เอมอเตอร์ไบค์แปดริ้วนะครับ วันนี้เราขอนำเสนอ HONDA Click 110i นะครับ รุ่นนี้เป็นหัวฉีดนะครับ หมายเลขทะเบียนกไก่สบฤษีจจาน114 ฉะเชิงเทรานะครับ ชุดสีเดิมๆนะครับ ตามรูปในวิดีโอที่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องนะครับ ทำการสตาร์ทเครื่องทดสอบระบบไฟหน้าไฟท้ายไฟรอบๆคันกันนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวเราชมรอบๆคันกันนะครับ เริ่มจาก ทางด้านท้ายรถนะครับ ด้านหน้านะครับ สตาร์ทเครื่องไว้ไฟหน้าติดอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ข้างซ้ายติดปกตินะครับ ข้างขวาติด ปกตินะครับ แต่ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบนะครับ ระบบไฟใช้ได้ครบทั้งคันนะครับ ทีนี้มาดู การทำงานของเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราจะเร่งเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับ ไม่มีควันไหลปลายท่อแน่นอนนะครับ สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ จากร้าน เอมอเตอร์ไบค์แปดริ้ว เบอร์โทรศัพท์ 0812455503 ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ